ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าการทำส้มตำกินกันเองในบ้าน จะกลายมาเป็นธุรกิจอาหารอีสาน อีสานแท้ๆ วัตถุดิบดั้งเดิมจากกาฬสินธุ์ปลาร้าจากโรงหมักที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ครบทุกรสทุกเมนูอีสาน ต้องที่นี่เลย กินไรกาญจน์วันนี้ ผมจะพาไปกิน ร้านตำกะเทยกันครับ ขับรถจากตัวเมืองไปถนนแสงชูโต ข้ามทางรถไฟไปอีก 2 กิโลเมตร ก็จะถึงแล้วล่ะครับ ร้านอยู่ทางซ้ายมือ ติดกับปั๊มปตทใหม่ จุดสังเกตง่ายๆ ก็อยู่ใต้ปั๊มนี่เลย ว่าแต่ทำไมถึงต้องชื่อร้านตำกะเทยล่ะครับ แหมแหมแบบนี้นี่เอง เรามาดูบรรยากาศร้านกันดีกว่า แล้วจุดเริ่มต้นของร้านตำกะเทยเป็นมายังไงล่ะครับ โอ้โห ว่าแต่เมนูเด็ดของที่นี่มีอะไรกันบ้าง ทั้งนี้ร้านยังมีโปรเด็ดๆ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์เพจก็ได้ไก่ย่างไป 2 ไม้ฟรีๆ ฟินๆเลย มักหลายเด้อ มาแล้วครับ เมนูจัดหนักจัดเต็ม หลากหลายเมนูไม่รอช้า เอาลุย ตำถั่วหมูกรอบ รสจ้าน นัวสะใจ หมูกรอบ หนังกรอบเนื้อเด้ง กินคู่กับถั่วฝักยาวแล้วเข้ากันแบบสุดๆ น้ำลายแตกเลย อ้าม ตำรสบัวกุ้งสด น้ำปลาร้าหอมเป็นเอกลักษณ์มาก แซ่บจี๊ดจ๊าดสุดๆ กุ้งอัดเต็มจาน อยากสะใจต้องตักคำโตๆ สีด อ้าม เหลาแซลมอน เนื้อแซลมอนเด้งๆ น้ำปลาร้ากับเนื้อแซลมอน มันสุดจริงๆ รสชาติกลมกล่อมซีดซาด ความอร่อยลงตัว น้ำปลาร้าจากกาฬสินธุ์แซลมอนจากนอร์เวย์ โอ้โห อร่อยมาก ไลค์เลย แซบกันต่อด้วยก้อยเนื้อวัวขม เนื้อแดงสดๆ รสชาติเผ็ดขมเข้ากันมากๆ ซัดกับข้าวเหนียวคำโตๆ จัดซอยจุ๊กันอีกจาน เนื้อสดแดงฉ่ำ อยากฟินต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด เผ็ดซี้ดสุดๆ คอหมูย่างติดมัน ทีเด็ดก็อยู่ที่น้ำจิ้มแจ่วนี่แหละครับ อร่อยครบรสสุดๆ ตบท้ายกันด้วยตับหวาน ตับเด้งนุ่มกำลังดี อร่อยมาก ยังไม่อิ่ม แบบนี้ต้องเปิดหม้อ แจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มหมูเนื้อทะเล มาเป็นชุดพร้อมผักสด จุดเด่นอยู่ที่น้ำซุปที่ใส่เครื่องเทศมากมายหลากหลาย หอมมากๆ รุย จะจุ่มเนื้อทีละชิ้น หรือจะเททั้งจานก็ได้หมดละครับ <laughs> หม้อแรกว่าเด็ด หม้อสองเด็ดกว่า กับต้มยำไก่บ้าน ให้รสชาติความเป็นอีสานจริงๆ หอมกลิ่นเครื่องเทศ เนื้อไก่บ้านแท้ๆ สดพร้อมกับน้ำซุป อร่อยสุดๆไปเลย ปิดท้ายด้วยต้มแซ่บเอ็นแก้ว เอ็นแก้วกรึบๆ เด้งๆ น้ำซุปรสแซ่บ ติดขมนิดๆ เป็นตาแซ่บแท้เนาะแซ่บแซ่บ กินไรกาญจน์ กินของแซ่บอีสาน ร้านตำกะเทยกันครับ ขอบคุณครับ